สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกับอาชิกันอีกแล้วนะคะ ก็ช่วงนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันถึงการรีวิวเยอะพอสมควรเลยนะคะ เนื่องจากว่าเมคอัพก็ออกมามากขึ้นนะคะ ชิก็เลยอยากจะมารีวิวให้ฟังกันว่าแต่ละตัวเนี่ยใช้แล้วเป็นยังไงนะคะ เพื่อที่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้ดูรีวิวไปควบคู่กับการตัดสินใจของตัวเองนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันถึง cushion ที่มีราคาประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทนะคะอาจจะมีเกิน สองร้อย บ้างแบบ สองร้อย นิดๆอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด สี่ แบรนด์ด้วยกันนะคะ ถือว่าเป็นแบรนด์ที่สามารถหาซื้อได้ตามตลาดนัด หรือว่าร้านค้าเครื่องสำอางทั่วไปเลยนะคะก็ก่อนที่เราจะไปดูรีวิวกันนะคะ ก็เดี๋ยวชีจะบอกเลยว่า สี่ แบรนด์เนี่ยมีอะไรบ้างเนี่ยสำหรับตัวแรกเลยก็คือของ odbo นะคะ ตัวที่ สอง เลยก็คือของ Yafu นะคะ ตัวที่ สาม เลยนะคะเป็นของ Cathy doll ตัวนี้ที่เคยรีวิวไปแล้วนะคะ แล้วก็ตัวที่ สี่ เป็นของ AR Cosmetic นะคะ ก็เห็นกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันเลยค่ะ โอเค เรามาดูกันที่ตัวแรกก่อนเลยนะคะสำหรับตัวแรกเนี่ยจะพูดเป็นของ odbo ก่อนเลย จะบอกว่ากล่องที่มาเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่นะคะ เป็นอย่างนี้เลย แล้วก็มี refill ให้ด้วยนะคะ ซึ่งเขาจะมีเบอร์ ยี่สิบเอ็ด เบอร์ ยี่สิบสาม แต่ว่าเบอร์ที่ชีได้มาเนี่ยก็คือเบอร์ ยี่สิบสาม นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้เขาบอกว่าเป็น moist cushion นะคะ ก็คือเป็น cushion ที่ให้ความฉ่ำหน่อย ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้เลย คือแพ็กเกจดีนะทุกคน มี cushion อยู่แล้วในนี้นะคะ แล้วก็มี refill ให้ หนึ่ง อัน ตัวนี้เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะ ราคาจะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ บาทเนี่ย ซึ่งชีซื้อมาจากที่ซีคอนเนี่ยฝั่งคลองถมนะ บอกเลยว่าตลับคือสวยที่สุดแล้วถ้าเกิดเทียบเท่ากับสี่ตัวนี้นะคะ คือมันแบบเลอค่ามากๆเลยนะคะ เป็นแบบสีดำถึงแม้จะเป็นเบอร์ ยี่สิบสาม มันก็ยังจะขาวกว่าสีผิวของแบบสาวเอเชียสาวไทยทั่วไปนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะทึ่งเลยก็คือในเรื่องของเนื้อเนี่ย เนื้อดีมาก คือเนื้อแบบเป็นเนื้อ moist จริงๆนะคะ แล้วก็ทาลงไปให้ลุคแบบผิวฉ่ำผิวสวยแต่ว่าไม่ควบคุมความมันเลย แล้วก็ให้การปกปิดปานกลางนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าโอเคเหมือนกัน แล้วก็ตัวเนี้ยมันจะมีความเป็นน้ำมากๆเลย ก็คือแบบมีความเป็นน้ำแต่ว่ามันก็ดีตรงที่ว่ามันเกลี่ยง่าย แล้วก็ไม่เป็นคราบนะตอนที่ทาเนี่ยจะเห็นเลยว่าผิวก็ดูสวยมากๆ แต่ว่าก็ไม่ได้การปกปิดเท่าไหร่นะคะ คนที่ชอบแบบสาวเกาหลีผิวฉ่ำๆตัวนี้นี่อาจจะถูกใจเลยนะคะ แต่ว่าต้องดูสีดีๆด้วย ถ้าเกิดว่า เอ็น ซี สามสิบ เนี่ยชี้ว่าถือว่า peak แล้วนะ ก็ถือว่าขาวแล้ว ถ้าเกิดว่า เอ็น ซี สามสิบห้า แบบชี้เนี่ยใช้ไม่ได้แน่นอนหน้าขาวลอยเลยนะคะ ก็จะมาถึงกันตัวที่ สอง กันบ้างนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นของ Yafu นะคะอ่ะตัวนี้เป็นเบอร์สองนะคะ นี่มันจะมีเขียนเลยก็จะมีเบอร์หนึ่งเบอร์สอง ส่วนมากเนี่ยชีจะเลือกสีเข้มมาถ้าเกิดว่ามีสีให้เลือกนะคะ ถึงแม้จะเป็นเบอร์สองแต่ก็ขาวมาก ขาวแบบขาวมากมากเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันเป็นแบบว่าพับที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ราคาน่าจะอยู่ที่ สองร้อยถ้วนเลยนะคะ ซื้อมาจากตลาดนัดศรีนครินทร์นะคะ บอกว่ามันเป็น full cover เขาเขียนไว้ตรงตลับเลย แต่ว่าพอทาออกไปแล้วเนี่ยให้ความรู้สึกเป็นคราบมาก แล้วก็เกลี่ยยากมาก คือเวลาที่ชีทา cushion เนี่ยชีจะค่อยๆ tap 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 แต่ตัวนี้คือแบบ tap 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 หรือว่าจะปาดรูดอย่างเงี้ย มันก็มันก็ไม่ซึมลงกับเข้าผิวหน้าทุกคน แล้วมันก็จะแบบเป็นคราบ มันเกลี่ยยากมาก จะเห็นชัดเลยนะคะ ตรงหน้าผากชีเวลาเกลี่ยเนี่ยมันแบบถูไม่ไปค่ะ มันไม่ซึม มันไม่ซึมเข้าหน้าเลยนะคะ คืออะไรก็ไม่ได้เลยยกเว้นแพ็กเกจ แพ็กเกจเขาดีมากนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องซื้อเลยนะคะ ไม่ดีค่ะ โอเคต่อไปนะคะก็มาถึงตัวที่สามกันบ้างนะคะตัวนี้เนี่ยเป็น cushion โปเกมอนจาก Cathy Doll ซึ่งตัวนี้ชิเคยทำ full review ไว้แล้วนะคะก็คือทำคลิปแยกเลยถ้าเกิดว่าใครอยากรู้แบบเจาะลึกเนี่ยก็สามารถไปดูได้ในคลิปนั้นเดี๋ยวชิจะลิงก์ไว้ให้เลยนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยทำมาเพื่อผิวสีแทนโดยเฉพาะเลยนะคะแล้วก็มีสีเดียวก็คือเป็นสี medium beige สีเบอร์ยี่สิบสี่นั่นเองลุคที่ได้เนี่ยมันก็มันก็ยังมีความมันจะมีความ matte แต่มันก็จะมีความฉ่ำในรูปแบบ cushion อยู่เนื่องจากว่า cushion เนี่ยมันเป็นรองพื้นน้ำแต่ว่าถือว่า matte มากๆสำหรับ cushion ตัวอื่นถ้าเทียบกันนะคะแต่สำหรับตัวชีเองแล้วชีใช้ตัวนี้ระหว่างวันผดขึ้นค่ะชีซื้อมาตอนที่อยู่โคราชแล้วชีก็แกะใช้เลยแล้วก็ด้วยความที่เราอยู่ต่างจังหวัดอยู่แล้วมีการไปเดินภูเขาไปเดินแบบว่าฟาร์มโชคชัยอะไรเงี้ยมันก็เยอะมันก็แบบเป็นผดอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะแล้วก็มันหนาไปด้วยความที่ชีเป็นคนผิวแห้งด้วยชีก็เลยแบบว่าไม่ชอบอะไรหนาๆขนาดนี้นะคะเนื้อสี cushion เขาจะค่อนข้างติดส้มนะคะแต่ว่าข้อดีของเขาเลยก็คือหาซื้อง่ายนะคะซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทั่วไปนะคะเอ่อ cushion ที่ชีได้มาตัวสุดท้ายเลยนะคะก็มาจากแบรนด์ AR Cosmetics นะคะจะบอกว่าแบรนด์ AR เนี่ยเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ชีชอบมากไอ้ลิปแท่งสิบบาทของเขาว่าใช้ดีแล้วก็ถูกด้วยนะคะ เออเขามีสองสีนะคะจะมีสีเบจกับสีเขียวแต่ว่าที่ชีเลือกมาเนี่ยเป็นสีเบจเพราะว่าสีเขียวเนี่ยดูแล้วไม่รอดแน่นอนชีชอบเนื้อของตัวนี้มากที่สุดนะคะคือเนื้อเขาฉ่ำแล้วก็บางแต่ให้การปกปิดน้อยนะคะจะเห็นเลยว่าสิวตอนที่ชี tap สิวเนี่ยสิวแบบแทบจะไม่จางเลยนะคะคือให้การปกปิดน้อยมากให้ลุคที่ดูบางแล้วก็ฉ่ำแล้วก็ใสผิวสวยแบบผิวสวยสวยแต่ว่ารับรองว่าเยิ้มแน่นอนถ้าไปเดินแดดจ้าๆแบบนี้นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยตลับเขาค่อนข้างจะง่ายเลยค่ะเป็นสีขาวธรรมดาตัวนี้ข้อเสียเลยนะคะก็คือสีขาวมากกลิ่นแอลกอฮอล์แรงมากๆเป็นกลิ่นที่เป็นเหมือนแบบกลิ่นแอลกอฮอล์แบบขวดสีฟ้าที่เราเคยล้างแผลตอนเด็กกลิ่นมันเป็นแบบนั้นเลยค่ะแล้วก็กลิ่นแรงมากเขาผสมแอลกอฮอล์ค่อนข้างจะเยอะนะคะสำหรับ cushion ที่ราคาไม่สูงมากนะคะแล้วก็แบบไม่กล้าใช้ทุกวันแล้วก็ด้วยความที่ใช้ตัวนี้อ่ะจะต้อง shading contour หนักมากเพราะว่าสีผิวมันขาวมากคือแทบจะลงทั้งหน้าไม่ได้เลยอาจจะลงได้แค่พวกบริเวณแบบช่วงไฮไลท์อะไรแบบนี้นะคะซึ่งตัวนี้คือแบบ คือมันดีแต่ว่ามันติดตรงที่ว่ามันขาวนะคะโอเคค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิว cushion ถึงสี่ตัวด้วยกันที่มารีวิวให้ฟังกันสั้นๆในวันนี้เนาะเพื่อนๆก็จะได้เห็นเลยว่าตอนที่ชีทาแล้วเป็นยังไงแล้วก็ความรู้สึกใช้แล้วเป็นยังไงบ้างจะบอกว่าของถูกและดีก็มีอยู่เยอะนะคะหรือว่าของถูกและแย่ก็มีมากเหมือนกันเลยนะคะถ้าเกิดว่าชีได้มีโอกาสทดลอง cushion ในราคาหลักร้อยอย่างนี้อีกนะชีก็จะทำรีวิวให้ในภาคสองนะถ้าเกิดว่ามีคนดูเยอะนะคะยังไงก็ฝากแชร์ฝากไลค์ให้กันด้วยนะคะช่วงนี้เนี่ยจะบอกว่าการรีวิวของชีเนี่ยก็ทำมาแบบจากใจจริงๆเอาละค่ะก็สุดท้ายนี้นะคะชีขอฝากอีกหนึ่งช่องทางที่เลยนะคะก็ตอนนี้เนี่ยชีมี YouTube ช่องใหม่แล้วนะคะในช่อง Archita Lifestyle นะซึ่งช่องนั้นก็จะเป็นเกี่ยวกับเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายทั้งหมดเลยนะคะรวมไปถึงการเปิดกรุเสื้อผ้าเครื่องประดับอะไรอย่างนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่าแบบชีบ้าคลั่งเรื่องการแต่งตัวขนาดไหนเนี่ยก็สามารถไปรับชมได้ในช่องนั้นเลยนะคะส่วนวันนี้เนี่ยชีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย